เรียนคณะผู้บริหารสวัสดีคุณครูทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มวันนี้พวกเรานะครับจะมานำเสนอโชว์ศักยภาพในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะให้ความรู้เรื่องบทร้อยกรองนะครับ ซึ่งบทร้อยกรองในประเทศไทยที่เรารู้จักกันหรือในภาษาไทยนะครับ ที่ทุกคนรู้อาจจะเป็นอะไรครับโคฉันกับกรใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับจะมีพี่แก้มนะครับมานำเสนอบทร้อยกรองในรูปแบบของเพลงนะครับ ซึ่งเพลงนะครับเป็นลักษณะคำประพันธ์ประเภทหนึ่งในบทร้อยกรองนะครับ ซึ่งมักแต่งด้วยกลอนสุภาพนะครับเป็นกลอนสี่กลอนหกและกลอนแปดนะครับหรือร่ายนะครับ และนำมาประกอบกับดนตรีเพื่อเป็นบทเพลงนะครับร้องเพื่อความไพเราะครับเดี๋ยวขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรีชยา วัฒาวรค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงรากไทยค่ะ ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านร่วงลงยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแล รากไทยให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยธำรงรากเอ่ย ขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นเพลงรากไทยนะครับที่มาจากกลอนสุภาพในการแต่งนะครับ และนำมาใส่ทำนองและคำร้องเป็นบทเพลงที่ไพเราะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของลักษณะคำประพันธ์ในภาษาไทยครับ วันนี้นะครับของมาสเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเครื่องเสียงดีๆและสไลด์จากมาสเตอร์เอสด้วยครับ ขอบคุณครับ